โรงเรียนเชิงคีรีสุวิชานวรวุฒิก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2511 โดยมีท่านพระครูสุวิชานวรวุฒิได้จัดหาที่ดินให้โรงเรียนจำนวน 17 ไร่ 57 ตารางวา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 130 หมู่ที่ 3 ตำบลลานหอย อำเภอบ้านนาลานหอย จังหวัดสุโขทัย รหัสไปรษณีย์ 64140 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการได้แก่ หมู่ 3 บ้านเชียงคีรี ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 129 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกุสุมารอบุญ มีบุคลากรในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 12 คน มีวิสัยทัศน์การบริหารดังนี้ โรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นวัตกรรมการศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรักและภาคภูมิใจในบ้านเกิด สร้างเครือข่ายเรียนดีมีความสุขบนพื้นฐานความปลอดภัย ภายใต้การนำทัพของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 ท่านวันลบวิบูลย์กูล โดยมีมอตโต้ในการขับเคลื่อนนโยบายคือ SKT1 รักกันทุกคน ส่งผลให้โรงเรียนเชิงคีรีสุวิชานวรวุฒิมีการขับเคลื่อนนโยบาย ด้วยรูปแบบการบริหารคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนเชิงคีรีสุวิชานวรวุฒิ CTKR Model ส่งผลให้การบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายเป็นไปตามเป้าหมายดังนี้ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ มีนายณัฐวุฒิศรีใจเป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่ดำเนินการเป็นขั้นตอนและต่อเนื่อง กำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายในและภายนอก มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงห้องเรียน ร่วมกับคณะครู และตัวแทนเครือข่ายผู้ปกครอง เป็นแกนนำในการร่วมพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคนต่อไป มีหลักสูตรสถานศึกษาพื้นที่นำร่อง นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุโขทัย และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โดยการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้การจัดทำหลักสูตร สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ ปรัชญาของโรงเรียน และมีความเหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่น มีระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่ชัดเจนและหลากหลายวิธี จัดทำข้อสอบตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร และวัดผลอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การวัดผลระหว่างเรียน การวัดผลกลางภาค การวัดผลปลายภาค โรงเรียนมีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ได้รับรางวัลเป็นแบบอย่างได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญของครู พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้นให้สูงขึ้น กลุ่มงานบริหารงบประมาณ มีนางสาวณชาริกาเฮียงกุล เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้งบประมาณ ดำเนินการถูกต้องสามารถตรวจสอบได้ มีหลักฐานการใช้ มีรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมงบประมาณ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ทะเบียนคุมการเงินพัสดุต่างๆ รายงานสรุปโครงการหลักฐานการใช้จ่ายเงิน สรุปใช้จ่ายงบประมาณงาน และโครงการตามแผนปฏิบัติการ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล มีนางสาวสุรีพร รัชตะสิทธิเวช เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการของสถานศึกษา ส่งเสริมวินัยคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ได้มีการเข้ารับการอบรมตามหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองและนำมาเผยแพร่ และเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมภายในสถานศึกษา กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป มีนายพัชรพงษ์ค้อมทอง เป็นหัวหน้างานกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป มีโครงการพัฒนากายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น ประชุมวางแผนงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้พร้อมต่อการใช้งาน และปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มีกิจกรรมประชาธิปไตยการทำเวรกลุ่มสี เพื่อฝึกให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ และทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ตามเขตกลุ่มสีที่รับผิดชอบ ในส่วนของฝ่ายกิจกรรมนักเรียนร่วมกันกับคณะกรรมการนักเรียน ประชุมวางแผนปฏิบัติงานในแต่ละสัปดาห์ การทำกิจกรรมหน้าเสาธง ทำความเคารพ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การทำความเคารพในกิจกรรม น้องไหว้พี่ นอกจากนี้โรงเรียนยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะที่สำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนดีมีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนเชิงคีรีสุวิชานวรวุฒิเป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขต่อไป